2 เทคนิคสร้างสมองอัจฉริยะแบบไอน์สไตน์นะครับ ถ้าใครลองศึกษาดูจะรู้ว่าจริงไอน์สไตน์คือคนปกตินั่นแหละ แต่เขามีพฤติกรรมบางอย่างหรือนิสัยของเขาบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เขาเป็นอัจฉริยะได้นะครับ ข้อที่1นะครับที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้คือ อัจฉริยะจะโฟกัสทีละ1อย่างเท่านั้น ใครก็ตามที่แบบทำงานไปด้วย แล้วก็เปิดมือถือไปด้วยให้เสียงไลน์รบกวนเนี่ยเขามีงานวิจัยบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรก็ตาม แล้วมีเสียงภาพหรือคนก็ตามมาขัดจังหวะ มันจะทำให้เราเนี่ยกลับมาโฟกัสกับงานของเราเนี่ยนานขึ้น แล้วยิ่งถ้าถูกขัดจังหวะบ่อยๆ สมองจะเกิดการถูกแทรกของคลื่นสมองขึ้น หมายความว่าคนคนนั้นน่ะจะกลายเป็นคนที่หลุดสมาธิได้ง่ายและสมาธิสั้นดังนั้นใครไม่อยากสมาธิสั้นนะครับต้องโฟกัสงานทีละอย่าง แล้วพยายามทำงานโดยที่ไม่มีคนอื่นอยู่รอบตัวจะดีมาก ยกเว้นคนอยู่ในที่ทำงานแล้วกันคงทำไม่ได้นะครับ ก็หา earplug หาอะไรใส่หูไว้นะครับ แล้วเราจะได้ทำงานเงียบๆ แล้วสามารถโฟกัสกับงานนั้นได้เสร็จรวดเดียวในระยะเวลาที่น้อยที่สุดนะครับ ข้อที่ 2 คือการที่เราต้องไม่ฟังข่าวลบ ไม่ดูข่าวลบ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องปิดหูเลยแยกตัวจากสังคมไม่ใช่ แต่ข่าวส่วนใหญ่ประมาณ 90% เป็นข่าวที่ทำให้เกิดพลังงานลบ เขามีงานวิจัยบอกว่าเวลาที่พลังงานเราเนี่ย drop ลงหรือรู้สึกไม่ดี จะทำให้ไอเดียต่างๆ หรือ IQ ของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นใครก็ตามไม่อยากทำร้ายสมอง ไม่อยากทำร้าย IQ ตัวเอง จงเลือกเสพเฉพาะข้อมูลหรือข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชีวิตเท่านั้นนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครอยากเป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม อยากจะเป็นอัจฉริยะทำอะไรก็แบบง่ายสำเร็จง่ายไปหมดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณเปลี่ยน 2 เรื่องนี้แค่ 1 เดือนเท่านั้น สมองคุณจะทำงานได้แบบปราดเปรื่องมากๆ ส่วนใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้ สามารถกดติดตามใน YouTube แล้วก็กดกระดิ่ง ส่วนใน Facebook กด Follow แล้วกด See First ได้เลยนะครับ ความรู้แบบนี้ไอเดียที่ผม research แบบนี้จะส่งตรงถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ